ตามไม่ได้หรอกเธอ ว้าย
สวัสดีค่ะพบกับเราสามคนในรายการ
สวัสดีค่ะ เมา
มันเช
โชว์
โอ้โหแน่นอนนะคะ อยู่กันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันเลย วันนี้ขออนุญาตรับหน้าที่แทนนะคะ ตั้งโออ่อนวรามมายาชาแนลค่ะ
แอปเปิลจิตตามายา Channel ค่ะ
และเล็กซี่ขยี้ดารามายาชาแนลค่
เย้
มาแบบ soft ๆใสๆนะคะเพราะว่าเราเป็นผู้ด
ะ มาแบบ soft ๆใสๆถูกต้องเปิดรายการมาค่ะคุณผู้ชมค่ะห้า
ี เออ ค่ะ
สี่ สาม สอง action สองคนนี้ยังนินทาชาวบ้านอยู่เลยอะเหมาะแล้วกับการจัดรายการเมาส์มัน
นินทาด้วยตัวเอง เออดี
จริง
จริง
นะที่พี่เล็กซี่อยู่ตรงกลาง คุณผู้ชมคะวันไหนพี่เล็กซี่ไม่อยู่ในรายการเนี่ยเราก็นินทาพี่เล็กซี่
ทำไมคะ
ๆอ๋อเหรอ
ด้วยใช่ค่ะใครไม่อยู่เรานินทากันเอง
อุ้ย จามไหมล่ะ จามไหมล่ะ
ไม่มีทางค่ะ ดิฉันจะนั่งเฝ้าเก้าอี้ตัวนี้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงตีสี่
เออ เออเงินเดือนเท่าเดิม
ในทุกๆวัน ในทุกๆวัน เราจะมาเจอกันแบบนี้นะคุณผู้ชมขากับรายการเมาส์มันโชว์ตัว
ค่ะ
ค่ะ
เมาส์นี่นะอีขี้เมาส์อันนี้มันมากเวลาพูดอะไรก็จะมันสนุกสนานเล็กซี่จะเป็นคนโชว์โชว์โป๊ะตลอดนะคะ
ค่ะ มิกกี้เมาส์
โชว์แบบไม่ค่อยทันคนอื่นเขา
เออ แหน่
ค่ะเออเหรอแม
อื ม่
ใช่หรือเปล่า
มีวันนี้มีเรื่องหลายเรื่องเลย
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้พาคุณผู้ชมไปลงทะเลด้วย กระแสดราม่าก็เยอะมาก
อืม
วัน
อุ้ย
ใช่
นี้มีเรื่องคู่รัก โอ้ยหลายเรื่องเลย ฝากติดตามก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะทั้งช่องทางของเรานะ
ค่ะ
เปิดช่อง Maya Channel ของเรารวมไปถึงช่อง ที ซี เอ็น เอ็น นะ รวมไปถึงทางโซเชียลสามารถติดตามได้เช่นกันกด Subscribe ไปได้เลยที่ YouTube MAYA HOTNEWS รวมไปถึงค่ะ Facebook Fanpage MAYA HOTNEWS Twitter Instagram ก็มีแล้วนะ
ค่ะ อืม
กดติดตามได้เลยค่ะที่
ค่ะ
MAYA HOTNEWS เช่นกันค่
ใช่
โอ้โ
ะ
แล้ว
ห นะคะ ทุกช่องทางของโซเชียลเลยจริงๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อะข่าวแรกวันนี้ที่เราจะมาอัปเดตกันคุณผู้ชมค่ะ เป็นเรื่องราวของสาวสวยที่มากความสามารถหน้าสวยหุ่นดีเต้นเก่ง
อืม อืม อืม
อืม
และตอนนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่มีรายได้สูง
ค่ะ
โอ
ใช
มากๆ หยิบจับ่อะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยค่ะ
้
คุณผู้ชมค่ะ ตั้งอกกำลังพูดถึงเธอคนนี้เลยลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ นี่แหละสำหรับล่าสุดนะคะกับอีกบทบาทหน้าที่หนึ่งนะคะเขาก็เป็นเอ่อ
อืม
mentor เนาะในรายการเอ่อ
จ้า
Youth with Your เอส สาม นั่นเองนะคะ คือต้องบอกว่าสร้างความ
ซีซั่นสาม
ซีซั่นสาม
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
นะคะ
ใช่ใช่
ซึ่งต้องบอกว่าสร้างความซี
อ่า
ฮือฮามากๆจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเห็นภาพกันอยู่ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะวันนี้เนี่ยนะคะลิซ่าเขากลับมารับตำแหน่งเป็น mentor ด้านการเต้นไงนะคะในรายการ
อืม
Youth with Your Season สาม ของจีน โอ้โห
อ
แล้วโหชาวจีนนี่ต้องบอกคน
ืม
นี่ไง
เยอะมากจริงๆ หลังจากประสบความสำเร็จมากเลยนะคะ ในการทำหน้าที่นี้ในซีซั่นที่ผ่านมา แต่ล่าสุดค่ะ เป็นการออกอากาศตอนแรกเลยนะคะ ของรายการ Lisa Blackpink ก็เปิดตัวมาพร้อมกับโชว์สุดปัง ปัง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 จริงๆนะคะกับ Lover and Intention นะคะโชว์ความเซ็กซี่รีราการแดนที่เรียกได้ว่าสะกดตาตรึงใจทุกคนในแฟชั่นชุดสีขาว
ค่ะ
ก่อนจะเปลี่ยนเป็นชุดสีแดงดำนะคะ
อืม
มาในแบบมาดเท่โดนใจมากๆ แล้วก็ทำเอาหนุ่มๆสาวๆนี่กรี๊ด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 กันกระจายเลยนะคะ งานนี้แม้จะเต้นร่วมกับเหล่าแดนเซอร์ชาย
ค่ะ
แต่ลิซ่าก็ยังคงดูโดดเด่น ออร่าจับนะคะ แถมลายเต้นก็ยังเป๊ะปังนะคะ สมความเป็นลิซ่าจริงๆ ดูแล้วเขาบอกว่า โอ้โห มันละสายตาออกจากลิซ่าไม่ได้จริงๆนะคะ
จริง
จริง
ถ้าอยากรู้ว่างานเขาดีขนาดไหนก็ต้องไปติดตามรับชมกันด้วย
อ่า
เนี่ยโอ้เท่มาก
คือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยลิซ่าดังที่เมืองจีนมากนะซีซั่นเนี้ยถือว่าเป็นซีซั่นที่ที่
ค่ะ
สาม แล้วที่ประสบความสำเร็จนะคุณผู้ชมคะซีซั่นที่
ค่ะ
หนึ่ง ซีซั่นที่สองเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหสุดยอด
ใช่
อืม
มากๆ ซีซั่นนี้ลิซ่าโชว์ความสามารถแบบเต็มที่ถึงแม้ในเรื่องของท่าเต้นก็มาเต็ม
เออ
ใช่
รวมไปถึงเรื่องของคอมเมนต์เรื่องของการแสดง performance
คอมเมนต์ อืมค่ะ
เออ
เต็มที่มากๆ เรียกว่าสุดยอดจริงๆ
จริง
สาวคนนี้ขยับตัวทำอะไร
เออ
ก็
ปัง
เลิศเลิศ
จริง
เลิศ
ใช่ คือไม่ใช่คนเก่งแห่งเอเชียแล้วนะคะสำหรับ
อ่ะ
ค่ะ
เปิ้ลเปิ้ลคือว่าเป็นคนเก่งระดับโลกไป
ใช
โรค
แล้วอะ
่
โรค
ว่าคุณลิซ่าเองเนี่ยคือเวลาบทน่ารักเนี่ยก็แบวน่ารักมาก เวลาเล่นกับแมวมุงมิงมุงมิงก็น่ารักเวลาเต้นบนเวทีก็ดุเดือดเผ็ดมันและที่
ค่ะ
อืม
สำคัญร้อนแรงแล้วก็ท่าเต้นก็เป๊ะจำคำร้องได้ดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
รวมถึงบทบาท mentor ที่เธอเพิ่งจะได้รับคุณผู้ชมคะ
อืม
บทจะดุก็คือดุมากๆดุแล้วแบบ
ค่ะ
อืม
เป๊ะด้วยคือถ้านักเรียนคนไหนในรายการเนี่ยเต้นไม่ดีหรือว่าทำไม่ผ่านเนี่ยคุณคุณลิซ่าก็จะพูดตรงๆซึ่ง
ใช่
ค่ะ
บางคนเนี่ยเขาอาจจะแบบ keep look ไม่กล้าพูดไม่กล้าว่าเด็กแต่คุณลิซ่าเนี่ยเขาทำหน้าที่ได้ดีทุกบทบาท
อืม
โอ้โห
เลยอะนี่ เอฟซี เลยชอบมากเวลาอยู่บ้านสมมุติว่ากลางคืนเหงาๆ
จริง ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านแบบเครียดๆเงี้ยลองฟังเพลงของ Blackpink คือไม่ว่าจะเพลงอะไรก็ตามเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเรามีเพื่อน
อ่าเลิศอะ
เออผ่อนคลาย
อ้าวแล้วเราก็เต้นเองกันอยู่บ้านเราเต้นได้ไง
ดูดีอ่ะ นี่คือเต้นเหมือนจินนี่จ๋ามากกว่านะ จะมาเต้นแบบแบล็คพิงค์แบบนี้เลยเหรอ
ไม่ go inter จ้า
เอ
จะมาแบบไม่ได้แล้ว
อ อันนี้อยู่บ้านเขาบอกว่าตอนคืนเนี่ยเต้นนะแต่สาวด้านดิฉันด้านนี้
ค่ะ ทำไมทำไม
ทำไมทำไม
คุณรู้ไหมอยู่
ทำไม
ทำไม
บ้านตอนคืนเขาทำอะไร
ทำอะไรคะ
นอน
ตกเบ็ด
อ้าวไม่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 
เอ้ยตกปลา
เดี๋ยว
ตกปลา
ตกปลา
เออ
ตกปลาใครจะไปเต้นที่
เขาเรียกว่าตกปลา
เอาพูดผิดพูดผิดตก
บ้าน
เออเกมตกปลา
ปลา
เขาไป
ตกปลาชอบตกปลา
แต่ ตกปลามันต้องไปเต้นที่ทะเล มันมีเน็ตไอดอลภาคพื้นทะเลด้วยนะ
อ่า
ที่ก็เป็นดีเจไงเราก็ตกปลาบ่อยๆไง
มี มี ตอนนี้นะคุณผู้ชมขาต้องบอกในโซเชียลโด่งดังมากๆสำหรับคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติการยิงนก
อืม ค่ะ
การตกปลา การใช้ชีวิตแบบธรรมชาติ ไปขุดหาแหนหาแย้หาอะไรกันแบบนี้นะ
เหรอ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยคอนเทนต์ที่มาแรงมากๆคือคอนเทนต์ออกทะเลแล้วไปตกปลา
วาย
ซึ่งคอนเทนต์นี้หลายๆคนบอกว่ามันทารุณกรรมสัตว์ไปหรือเปล่า
เออ
ไม่รู้จักการอนุรักษ์ธรรมชาติกันเลยหรือไร
จริง อืม
ถึงสร้างคอนเทนต์กันแบบนี้ล่าสุดค่ะในโซเชียลเกิดกระแสดราม่ากันอีกแล้วสำหรับดีเจภูมิ
ค่ะ
ดีเจคนนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชื่นชอบและหลงไหล เรื่องของการตกปลาเป็นอย่างมากรักมนต์เสน่ห์ของการตกปลา
ค่ะ
อืม
ถ้าคุณไม่ใช่คนตกปลาคุณจะไม่รู้เลยว่ามนต์เสน่ห์ของการตกปลาคืออะไร การนั่งรอให้ปลามากินเบ็ดหรือปลามากินเหยื่อเนี่ย
อืม ค่ะ
เป็นเวลาหลายชั่วโมง
อืม
เออ
ถ้าไม่มีความอดทนจริงทำไม่ได้นะ
ใช
ค่ะ
และล่าสุดค่ะที่เป็นกระแสดราม่าเพราะว่าดีเจภูมิเนี่ยเขาไปตกปลาตัวหนึ่งเป็น
่
จ้า
ปลาสีสันสวยงามเลยนะอ่ะเดี๋ยวเอาภาพขึ้นมาเลยค่ะซึ่งปลาไม่ธรรมดา
เออ นี่ เป็นปลา
อุ๊ย
สวยไหม
ซักเกอร์ เป็นปลา
สวย
สวย
ซักเกอร์
มาก
นะเป็นปลาซักเกอร์
ทะเลคือเขาตกมาหลายตัวเลย
อ่าถูกต้องนะคะเขาเรียกว่าปลาพิงกี้
อ่า
อืม หรือซักเกอร์ทะเล
เพิ่งขึ้นถึงฝั่งยังไม่ทันไรก็มีดราม่าซะแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับดีเจภูมิเนี่ยเขามีการโพสต์ข้อความไว้หลังจากคนดราม่าว่าอ้าวคุณคุณจะกินปลาทุกชนิดเลยหรืออย่างไรคุณตกมาได้คุณไม่รู้จักการอนุรักษ์หรอบางเจ้าเนี่ยเขาตกมาปุ๊บเขาก็ปล่อยกลับคืนทะเลเหมือนเดิมนะแต่ทำไม
อืม อื ม อืม จ้ะ
อืม
คุณเอามาเปิดพิสดารแล้วก็เอามาทำเป็นอาหารบนเรือกันเลยหรอเขาบอกแบบนี้ค่ะว่าปลาพิงกี้เนี่ยเป็นปลาสีทองปลาตาหวานปลาพวก
เออ ค่ะ อืม
ค่ะ
นี้ที่ชาวบ้านไม่ค่อยรู้จักหรือคุ้นหน้าคุ้นตากันสักเท่าไหร่เพราะว่าเขาเป็นปลาน้ำลึกนะครับ
อืม ค่ะ อืม
อวนลงไม่ถึงต้องตกมือเท่านั้นตกมือหมายความว่าใช้คันเบ็ดที่
อืม
ใช้มือในการตกปลา
ค่ะ
แต่เขามีจำนวนเยอะนะครับไม่ได้จะสูญพันธุ์หรือเป็นปลาอนุรักษ์อะไร
อืม อืม
เขาจะมีสีสันสวยงามมากๆผมเห็นก็ยังชอบเลยครับอ่าแต่คิดต่างได้นะครับส่วนตัวผมและเพื่อนๆเนี่ยจะเน้นเรื่องของการโปรโมทการเปิดใจและการรับประทานให้หลากหลายชนิดเพื่อไม่ให้นะแต่ละชนิดเนี่ยโดนกดดันจนเกินไปไม่ใช่ว่าออกทะเลปุ๊บกินปลาทูปลาทูหมดทะเล
อืม ค่ะ
อ่า
นะสมมติว่าจะกินปลาเก๋าปลาเก๋าหมดทะเลนะการที่เรามองว่าเขาสวยเราไม่ควรรับประทานเขาเราควรทานปลาเก๋าปลาอะไรที่หน้าตาไม่ดีอ่ะจริงๆแล้วมันจะมีผลกระทบในเชิงลบกับความสมดุลของระบบนิเวศวิทยามากกว่าด้วยซ้ำนั่นคือดีเจภูมิเขาก็อธิบายให้ฟังนะในเรื่องของการตกปลาทำไมเขาตกปลาแล้วกิน
เออ ค่ะ อืม เออ อืม ค่ะ
เพราะว่าการตกปลาเนี่ยระระบบนิเวศวิทยามันถูกสร้างขึ้นมาแล้วนะว่าปลาชนิดนั้นปลาชนิดนี้จะอยู่อย่างไร
จ้ะ
อืม
ขอถามคำเดียว
หรอ
ได้
จริงๆมนุษย์แล้วระบบนิเวศวิทยามนุษย์เข้าไปเป็นห่วงโซ่อาหารบ่วงโซ่อาหารด้วยหรืออย่างไรคะ
เราไปเป็นนักล่าได้ยัง
เอ
ถ้า
ไง
อ
ในอืม
คือจริงๆมันต้องแบบฉลามกินถูกไหม
ถูก ถูกในกรณีเดียวกันถ้าบอกว่าเป็นปลาน้ำลึก
อืม
ค่ะ
จ้ะ
ก็ปล่อยให้เขาอยู่ในน้ำลึกๆไปไม่ดีหรอ
นั่นน่ะสิ
อืม
ถูกไหมแล้วในกรณีเดียวกัน
ค่ะ อืม
ถ้าคนเห็นคลิปนี้
จ้ะ
ดีเจภูมิตกได้ปลาสวยจังเลยเราไปตกปลากันบ้างดีกว่า
เจอ
เรา
เออ
ปลาทอง
ออกเรือไปตกปลาแบบนี้แล้วเปิดพิสดารเหมือนเขาบ้างดีกว่า
เออ ค่ะ จ้ะ
นี่คือพฤติกรรมการเลียนแบบในโลกโซเชียลถ้ามันมีแบบนี้ขึ้นมา
อืม
ปลาพิงกี้หรือปลาเหล่านี้เนี่ยสีสวยๆงามๆหน้าตาน่ารักน่ารักเนี่ยอาจจะสูญพันธุ์ได้ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่า
ค่ะ จ้ะ ใช่
สมดุลมันมาเป็นแบบจำนวนเยอะมาจำนวนน้อย
เออ ค่ะ ค่ะ
ไม่ควร
ใช่เพราะจริงๆปลาตัวเนี้ยคือมันอยู่ในทะเลน้ำลึกก็จริง
ใช่
ใช่
แต่โดยธรรมชาติของมันมันไม่ใช่ปลาน้ำอุ่นมันเป็นปลา
อืม
อืม
น้ำเย็นทีนี้มันก็จะอยู่ในต่างประเทศส่วนใหญ่มันก็จะไม่ค่อยมาในเมืองไทยหรอกมันก็จะมาบ้างแต่มีน้อยอย่างอย่างที่เราเห็นกันก็จะไม่ค่อยเห็นที่
ใช่
ค่ะ
บอกว่าพวกเอ่อชาวประมงที่ลากองลากอวนมาติดในอวนมาเนี่ยคือเราเข้าใจ
อืม
ค่ะ
แต่ตามกฎหมายมันมีความถี่ของอวนเช่นเล็กเกินไปก็ไม่ได้ต้องมีความถี่ใหญ่เกินไปนู่นนี่นี่นั่นแต่ประมงเนี่ยบางบางปลาบางประเภทอย่างประเภทเนี้ยเอาไปขายมันขายได้ราคาน้อยคนมันไม่ได้กินไม่
ค่ะ อืม อ่า
อืม
ได้นิยมส่วนใหญ่เขาก็จะโยนทิ้งไปอยู่แล้ว
ใช่
เออ แต่กินไม่ลงอ่ะ
ใช่
อืม
จริง
สงสารสีสวยเออ
มันสวยเกินไปเราบางทีเราก็กลัวมีพิษเหมือนกันนะถ้าเราไม่รู้จักแต่คุณดีเจภูมิเขาอาจจะศึกษามาแล้วว่าเออตัวนี้กินได้ไม่มีพิษเพราะว่าเปิ้ลเห็นแบบใน
ใช่ไหม
ไอ จี เขาเขาก็แล่ทำเป็นซาซิมิแล้วเขาแล้ว
โห
อ๋อ
ซาซิมิเนี่ยจริงๆว่าไม่ใช่ว่ากินได้ทุกอย่างนะปลาทะเลกินได้มันจะ
ค่ะ อืม
อืม
มีพยาธิน้อยกว่าปลาน้ำจืดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าอยากกินแบบว่าไม่มีพยาธิเข้าสู่ร่างกายต้องกินคู่กับวาซาบิ
ค่ะ
อ่
อ๋
ใช่ซึ่งคุณดีเจ
า
อ
ภูมิก็กินคู่กับวาซาบิแล้วก็ใส่โชโชยุแล้วก็กินเป็นซาซิมิไปเลย
อืม โอ้พูดแล้วก็อยากกินอาหาร
ใช่
หิวเลยเนาะ
ญี่ปุ่นเลย
แต่เรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยนะถ้าไม่อัดคลิปหรือถ้าไม่โพสต์ลงสื่อโซเชียลตกเงียบๆกินเงียบๆโดยไม่ต้องถ่ายมือถือห่รือถ่ายวิดีโอ
เออ ค่ะ แม แล้วเขายังไม่เข็ดหรอคราวที่แล้วเขาโดนกฎหมายไปเลยแล้วเขาโดนคดีไปจำได้ไหม
ก็ ก็ใช่ไง
ใช
ที่เขาไป่ตกในเขตอุทยานแห่งชาติ
อ๋
อื
อ่ะจำ
อ
ม
ได้ไหมเขามีประเด็นอยู่
เนี่ยถึงบอกว่าโซเชียลเนี่ยก็อันตราย
ใช่
อืม
เวลาเราจะโพสต์อะไรหรือว่าจะทำอะไรอ่ะก็ต้องมองสองมุมมุมแรกเนี่ยนะว่าคุณจะถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือทัวร์ลงมาแบบนี้แบบที่
อืม
อืม
สองเนี่ยเราก็ต้องศึกษาเรื่องของกฎหมายให้ดีด้วยว่าละเอียดถี่ถ้วนหรือไม่อ
ค่ะ
ใช่ถูก
เนาะนะ
่า
ต้องพอพูดถึงเรื่องโซเชียล
คะ
ค่ะ
เรื่องกฎหมายโซเชียลก็มีอีกหนึ่งเรื่องอยากมาเมาท์มอยเหมือนกัน
อะไรคะ
อ่า
ปกติเวลาเห็นดาราโพสต์นู่นโพสต์นี่เนี่ยถ้าเป็นดาราสายแบบเออน่ารักน่ารักสายแบ๊วๆคอมเมนต์ด่าทอก็ไม่ค่อยจะมีแต่
ค่ะ
อืม
แปลกที่สังคมไทยนะคะดาราคนไหนเนี่ยโดนด่าทอมากๆเนี่ยคนก็มักที่จะไม่ค่อยเกรงใจค่ะคุณผู้ชมคะก็จะเข้าไปคอมเมนต์ด่าทอต่างๆนานามีสาวหนึ่งคนค่ะที่เป็นสาวสวยมากความสามารถและที่สำคัญเนี่ยเธออดทนมานานประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วล่าสุดก็ยังไม่จบ
อืม
อืม
สำหรับสาวแมทภีรนีย์นะคะแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าเปิ้ลก็ได้เข้าไปอ่านข้อความนี้แล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูว่าคุณผู้ชมเนี่ยมีความคิดเหมือนกันกับดิฉันหรือเปล่าว่าคนปกติเขาไม่เมนกันแบบนี้แน่นอนนะคะส่วนเขาจะเมนว่าอย่างไรทำไมถึงเดือดร้อนถึงคุณสงกรานต์ต้องออกโรงมาปกป้องแทนนะคะเดี๋ยวเราไปอัปเดตข่าวนี้กันเลยค่ะเรื่องราวประเด็นนี้นะคะเกิดขึ้นค่ะเนี่ยคุณแม่เขาก็โพสต์รูปภาพไปธรรมดาทั่วๆไปนะคะนี่ก็
อืม
เออ
โพสต์รูปภาพน่ารักน่ารักนะคะกับน้องหมากำลังดีเลยก็มีคนคอมเมนต์ชมนู่นชมนี่มากมายนะคะแต่มามีคอมเมนต์หนึ่งซึ่งลงคอมเมนต์เนี่ยไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ขออนุญาตไม่อ่านละกันแต่โดยเนื้ออ่ะแต่ไม่อ่านแต่ก็คือขึ้นหน้าจอไปแล้วนะคะโดยเนื้อหาก็ประมาณว่าดูถูกสาวแมทด้วยข้อความที่ค่อนข้างจะรุนแรงจนหนุ่มสงกรานต์เนี่ยเออก็ทนไม่ไหวก็เขาเป็นแฟนหนุ่มอะเนาะก็เลยมา
ค่ะ ค่ะ อ่า
เออ
ตอบกลับคอมเมนต์ผู้ชายคนนี้นะคะบอกว่าคืออะไรครับคุณมีปัญหานะคุยกับผมได้นะครับคุณจะมากี่คนก็ไม่ใช่ปัญหาครับขอให้มาจริงๆน่
อืม ค่ะ อ่า
แล้วดูเหมือนว่าเกรียนคีย์บอร์ดคนนี้นะคะ จะไม่ยอมจบลงง่ายๆ มาเขียนข้อความขู่ด้วยว่าตนเองนะมีเส้นสายใหญ่กว่าอย่ามาห้าวเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน
อืม
มีการขู่ฆ่าด้วยนะแต่
อุ๊ย
อืม
ประโยคที่พิมพ์เนี่ยมีแบบพิมพ์ผิดผิดถูกถูกบ้างก็เลยรู้สึกว่าเออก็ก็ปล่อยปล่อยเข้าไปก็ได้แต่คุณสงกรานต์ไม่ปล่อยไงคุณสงกรานต์เนี่ยก็ตอบกลับนะคะ เพราะว่าคนเนี้ยเขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะอ๋อฉันมี
ว่า
สามพัน เนี่ยเดี๋ยวก็ยิงกระบาลได้แล้ว
อ่า
ประมาณนี้ว่าเหมือนจ้างมือปืนสามพันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะมีปัญหาทางจิตใจหรือทางแบบสติเขาหรือเปล่าถึงมาเม้นแบบนี้เนาะสงกรานต์ก็ไม่กลัวนะคะ
ค่ะ
ตอบกลับไปอีกค่ะบอกว่าเบอร์ผมผม inbox ไปให้โทรมาไอ้น้องนะ
อืม
อ่า
พร้อมเคลียร์ทางโทรศัพท์นะจ๊ะ
น่า
โดยชาวเน็ตนะคะก็อยากให้คุณแมทหรือว่าคุณสงกรานต์เนี่ยฟ้องร้องเกรียนคีย์บอร์ดรายนี้นะคะเพราะว่าเขาใช้ถ้อยคำดูหมิ่นเหยียดหยามเกินไปจริงๆมันไม่ได้จบแค่นี้นะมันมีมากกว่านี้อีกเขามาบอกว่าอดีตเนี่ยสาวแมทเป็นยังไงนู่นนี่นี่นั่นในทำนองที่ใส่ร้ายข้อความเนี่ยไม่น่ารักเลย
อืม ใช่
อืม
นะคะโพสถึงก็พูดไม่ดีอ่ะซึ่งอดีตเนี่ยแมทจะเป็นยังไงคนที่รู้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นคุณแมทเองถูกไหม
อืม
ค่ะ
แล้วไม่มีทางที่จะไปนั่งเป็นอย่างนั้นนะคือคุณแมทก็มีแฟนมาเป็นสิบสิบปีแล้วก็มาโพสต์แบบนี้คือคุณผู้ชมอย่าให้คำพูดหรืออย่าให้ข้อความของคนคนหนึ่งมาทำลายตัวตนทั้งชีวิตของเราหรือดาราที่เราชื่นชอบหรือต่อ่ให้ดาราคนนั้นไม่ได้เป็นดาราที่เราชื่นชอบแต่อย่าไปเชื่อคอมเมนต์
ใช
Facebook ไอ จี อวตาร
อืม
อืม
ที่จะด่าใครก็ได้
ใช่
ว่าเขายังไงก็ได้หลักฐานก็ไม่มีถ้า
เออ
อืม
หลักฐานมีก็ต้องไปสืบอีกว่าจริงหรือปลอม
ใช
ถูกต้อง
่ใช่
โอ้
และย้ำกันอยู่เสมอค่ะคุณผู้ชมค่ะก่อนที่จะพิมพ์ด่าใครหรือก่อนที่จะไปวีนใครเนี่ยนะ
เออ
อืม
ในโลกโซเชียลค่ะ คุณดู statement ดูเงินในกระเป๋าคุณด้วย
อืม
เงินในบัญชีเนี่ยว่ามีอยู่เท่าไหร่นะ
เออ
ในขณะที่หลาย ๆ คนบอกว่าฉันทำมาหากิน แต่อีกพวกหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ก็ตั้งหน้าตั้งตาด่าคนอื่นอย่างเดียวเลยนะเอาเป็นว่าดูเงินในกระเป๋าของคุณด้วย
จ้ะ
สามพัน
อืม
ไม่พอนะคะ
ไม่พอ
สามพัน
เออ
แน่นอน
เนี่ยเก็บไว้ดีกว่า ไว้ใช้ให้จนครบเดือน แล้วอีกหลายบาทเลยนะในการขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยเพราะปอทเขาก็สามารถตรวจสอบได้ว่า user คุณอยู่ที่ไหน
ค่ะ อื ม ใช
คุณเป็นใค่ร รวมไปถึงค่ะ คุณเนี่ยจะสามารถทำชื่อเสียงของเขาให้กลับคืนมาเหมือนเดิม ได้ไหมในขณะที่คุณพิมพ์ด่าไปแฉนั่นแฉนี่ทำให้เขาเสื่อมเสียไปแมทเป็นอย่างนั้นแมทเป็นอย่างนี้
อืม อื ม ค่ะใช
ไม่เคยดูข่าวหรอคะกรณีศึกษาของแมทพิร
่
โอ้โ
ณี
เออ
แมทเป็นคนหนึ่งเขาเรียกว่ามือปราบเกรียนคีย์บอร์ดนะ
ห ใช
ใช่และที่สำคัญเวลาหมิ่นประมาทอะมันไม่ใช่แค่แบบปรับแพ่งนะมีอาญาด้วย
่
ใช่
เรื่องของการหมิ่นประมาทอาจจะติดคุกได้โดยที่ไม่รู้ตัว
เออ เนาะเพราะฉะนั้นอย่าอารมณ์ชั่ววูบนะจ๊ะ
อืม
นะ
จริง
<laughs> เออ
ตั้งโอสวยจังต่อไปนี้จะพิมพ์แค่นี้แหละ
แต่คำพวกเนี้ยบางทีมันก็กลายเป็นคำด่าเหมือนกันนะ
จะไม่กัดอะไรแล้ว อ้าวแต่เขาฟ้องเราไม่ได้แม่ตั้งโอดูสวยเนาะ
จริงเหรอ
อืม
อย่างเงี้ยอ่ะพิมพ์ได้
เออสวยเออ จริงจริงจริง
หุ่นดีเนาะ
ไม่ได้ยินน้ำ
เออ
พิมพ์ได้
เสียงไม่ได้เห็นสีหน้า
เออ เป็นการพิมพ์
ไม่รู้
เป็นการ เออ เดี๋ยววันหลังพิมพ์อย่างนี้ดีกว่า
เออเออได้
ข่าวจังตั้งโอ
เอ
อย่างเงี้ย เอ
เออต่อกัน
อ
อ
นะยิ้มปิ่มไป แล้วก็เชื่อว่าว่าเป็นความจริง
เออ เออ
นะอ่ะมาต่อกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับข่าวต่อไปค่ะ
ค่ะ
เป็นคู่ที่บอกโอ๊ยแฟนคลับเยอะมากจริงๆนะคะ กับคุณโป๊ปแล้วก็คุณเบลล่ารานีนั่นเอง ซึ่งล่าสุดค่ะเขาก็จับมือกัน แต่ไม่ใช่ในรูปแบบของเป็นแฟนนะคุณผู้ชมค่ะ
อย่าจับจับจับยังไงเธอ
เออจับ จับมือกันไปทำบุ
จับไปไหนอ๋อ จับมือหลวมๆค่ะ
ญ จับมือหลวมๆนะคะโอ้โหทีนี้แหละแฟนคลับแฟนละครคือแบบกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเลยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่เข้าไปร่วมทำบุญด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามีภาพมาให้ชมกันคุณผู้ชมขาสำหรับคู่นี้นี่นะคะ
อ๋อ
เรียกว่าเป็นคู่ประวัติศาสตร์เลยอ่ะภาพที่เห็นอยู่ก็ยังมีพี่หน่องนะคะ ด้วยเนาะที่เขาเป็นผู้จัดนะคะละครเรื่องบุพเพสันนิวาสเนี่ยแหละ แต่ตอนนี้นะคะ ล่าสุดเลยก็คือคู่จิ้นอย่างคุณโป๊ปธนวัฒน์กับคุณเบลล่ารานีเนี่ยก็ได้เดินทางไปทำบุญไหว้พระ แล้วก็กราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ร่วมกับทีมงานหลังที่เพิ่งทำพิธีบวงสรวงสร้างภาคที่สองอ่าเป็นภาพยนตร์
บุพเพสันนิวาสภาคสอ่ง
ใช นะคะเป็นรูปแบบภาพยนตร์เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
อืม
อื
สำหรับทริปบุญในครั้งนี้เนี่ยก็นำทีมโดยผู้จัดคนเก่งอย่างพี่หน่องอรุโนชาค่ะ
ม
ซึ่งหลังจากที่สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ก็ไปร่วมรับประทานอาหาร ก็เนี่ยมีโมเมนต์แบบโป๊ปเบลล่าเบาๆ
อ่
อืม
โอ้โห
า
ทำเอาแฟนของแฟนคลับแฟนละครนะอื้อหืออยากจะแบบอยากไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คุณบุพเพสันนิวาสภาคสองน่าดูมากนะพูดเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีทางค่ายหนังเนี่ยมาช่วยดูแลการผลิต
อืม
ช่วยดูแลในการถ่ายทำแล้วมีนางร้ายหนึ่งคนในตำนาน
ค่ะ
อืม
ร่วมด้วยนี่คือพี่กิ๊กสุวัจนีนะจ๊ะ
นี่แหละ
ค่ะ
ไปร่วมปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาสสองด้วย เร็วๆนี้ได้ดูกันอย่างแน่นอนค่ะ เชื่อว่าปัง
ปัง
อืม
เจ๋งแน่นอนนะ
แน่นอน นะก็นี่ไงแฟนคลับ
อืม
อืม
ถึงบอกว่า โอ้ยอยากจะให้แบบออกมาฉายเร็วๆ อยากดูมากแล้ว
อืม
เพราะว่าในรูปแบบของเอ่อทางทีวีเนี่ยโอ้โหก็
จริง ค่ะ
ปัง
เรตติ้งปังมากนะคะอ่ะอดใจรอกันอีกนิดนึงละกัน เดี๋ยวก็คงได้ชมกันเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
อ่ะมาอีกหนึ่งข่าวดีกว่าค่ะคุณผู้ชมขาข่าวนี้ก็คล้ายๆกันบุพเพสันนิวาสตลอดกาลเพราะหลายๆคนบอกว่าคู่นี้เนี่ยช่างเป็นคู่บุพเพสันนิวาสกันจริงๆเลยนะสำหรับคุณอั้มพัชราภากับไฮโซพกซึ่งหลายๆคนก็บอกเลยค่ะว่าคู่นี้แหละเป็นคู่ที่รักกันหวานชื่น
อืม
เชียร์ให้แต่งงานกันก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวออกมาว่าคุณอ้ำเนี่ย unfollow ไฮโซพกไปแต่วาเลนไทน์ที่ผ่านมาค่ะก็ถือว่าเป็นการยืนยันว่าเขาและเธอก็ยังคงคบกันอยู่และหวานชื่นไปมากกว่าเดิมด้วยด้วยการที่ไปบ้านของไฮโซโพกคุณอ้ำเนี่ยนะไปปรากฏตัวที่บ้านไฮโซโพก
อืม ค่ะ อืมอืมอืมใช่ใช่ ค่ะ
อัดคลิปซึ่งเขาถามว่าอ้วนอ้วนวันนี้ทำอะไรให้เขากินน่ะ
เออเออ เออเออแล้วมีแล้วมีดอกไม้ให้เขาหรือเปล่าไหนอะดอกไม้เขา
เอออ่าแบบนี้เสียงแบบนี้เลยพอเราดูคลิปนั้นแล้วลูกมีความสุขแล้วฟินตามไปด้วย
เสียงนี้เลยนะ เสียงนี้เหรอ
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าคุณอ้ำบอกว่าเรามีดอกไม้ให้อ่ะแล้วอ้วนของเราล่ะไม่เห็นมีเลย
เออ
ไฮโซโพกบอกว่าลืม
อ่า
ลืม
ใช่ใช่
เออ
ดอกไม้
ใช่แกล้งแกล้ง
นะคะลืมดอกไม้และทั้งคู่ก็ทำอาหารซึ่งกันและกันคือไฮโซโพกเป็นคนที่ทำอาหารเก่งมากๆอาหาร
ใช่ใช่
อืม
อิตาเลียน
ใช่ทำสปาเกตตี้ก
เก่งิมากและให้คุณอ้ำเนี่ยนะ
น
ทำอาหารด้วยแต่สุด่ท้ายค่ะก็คืออร่อยอร่อย
ใช ใช่ใช
กินกันอร่อ่ยอร่อยหวานชื่น
ใช่
อ่
ค่ะ
นะ หลายหลายคนบอกว่า
า
อุ๊ย มันหวานมัน moment แบบนี้ moment ที่แบบฟินมากๆเลย รวมไปถึงค่ะ คุณอ้ำก็มีโอกาสไปถ่ายรูปกับคุณแม่
ค่ะ
ของไฮโซโพกด้วย
ใช
ค่ะ
่
มีคอมเมนต์ มีการแซวด้วยว่าแม่ทั้งสอง
นี
เออน่ารัก่
แม่แรกคือคุณแม่ แม่ที่สองคือแม่ทูนหัว
ค่ะ ใช่ใช่ใช่อัน
วู
อื
นี้คุณไฮโซโพกเองเขาขึ้นแคปชั่นเองไง
ม
ใช
ใช่ค่ะ น่ารักเห็นแล้วแบบอมยิ้มเห็นแล้วอยากจะมีความรัก
อื่ มเนาะ
โอ้แต่คู่นี้เขาแบบ
ความรักเนี่ยมันทำให้คนเด็กลงไปนะ
เนาะเห็นไหม
เออสิบปีใช
จริง
คุณอ้ำดูเด็กลงไปเรื่อยๆเลยอ่ะ
่ ใช่ใช่วันนั้นเคยเจอตัวจริงนะคะทั้งคู่ก็ไปดูหนังกันที่
เด็ก
ค่ะ
ห้างห้างดังห้างห้างหนึ่ง
อ่า ค่ะ
อ่า
ก็น่ารักตัวจริงดูดีมากคือคุณอ้ำมาสวยมากอยู่แล้วเราด้วยความน่ารักตรงที่ว่าเราอะในห้างนั้นคนมันน้อยกำลังจะดูหนังโรงเดียวกันเรานั่งอยู่หน้าโรงเราก็นั่งอยู่คนเดียวนั่นแหละเพราะเพื่อนเราก็เดินไปคนนู้นคนนี้ก็คือมีแค่เราคนเดียวแล้วคุณอ้ำก็เดินมากับไฮโซโพกแล้วเราก็มองด้วยความที่อุ้ยสวยจังเลยเนาะแล้วคุณอ้ำหันมายิ้มให้เราด้วยทั้งๆที่แบบ
อืม อืม
โอ้ย
ไม่ได้รู้จักกันเราก็รู้สึกอุ้ยทำไม friendly ขนาดนี้คือคนปกติดาราก็จะแบบนิ่งๆบึ้งๆไปอะไรเงี้ยเราก็ทำตัวไม่ถูกเราก็เราต้องทำยังไงเราต้องไหว้หรือเราต้องยิ้มหรือเราต้องอะไรเราก็เลยนิ่งๆกลับไปอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึก
ค่ะ เราต้องไหว้ไหม
อืม
โอ้เขาน่ารักเขาน่ารักใช่
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
น่ารักจริง
เขายิ้มให้ด้วยแบบเหมือน friendly กับทุกคนอ่ะไปได้หนึ่งเรื่องดีกว่าคุณผู้ชมคะอยากรู้เหมือนกันนะคะว่าคลังนาฬิกาของบ้านจิราธิวัฒน์นะคะโดยเฉพาะหนุ่มป๊อกภัสรกรเนี่ยจะมีอะไรบ้าง
ค่ะ
อ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขือเกริ่นไว้ก่อนว่าเจ้าตัวทำมาหากินด้วยตัวเองนะคะนาฬิกาเนี่ยวันนี้เอามาฝากนะคะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยค่ะเห็นบอกว่ารวมๆเนี่ยประมาณแปดหลักเท่านั้นเองไปดูกันเลย
ม
ว้า
ค่ะ
ว
อ่ะสักเรือนหนึ่งจะได้ไหมในชีวิตนี้ไปดูเรือนแรกกันเลยดีกว่านะคะวันนี้มาอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังแบบคร่าวๆแล้วกันเรือนแรกเป็นรุ่นเดโทนาค่ะยี่ห้อ
โอ้โห
Rolex นะคะซื้อมาประมาณ แปดถึงสิบ ปีที่แล้วคุณป๊อกเนี่ยเขาบอกว่าซื้อมาด้วยตัวเองตอนนั้นก็เบาๆสิบปีที่แล้วก็ประมาณ หกแสนแปด
อื
โอ้
ตอนนี้
ม
ย
คุณมากกี้ก็ยึดไปใช้แล้ว
อ่า
ส่วนอีกเรือนหนึ่งเรือนที่สองเนี่ยแฟนคุณป๊อกนะคะคุณป๊อกบอกว่าแฟนเขาเปย์ให้ตอนนั้นยังไม่ได้แต่งงานกันนะคุณมาเป็นแฟนกันเฉยๆคุณมากกี้เนี่ยก็ซื้อ
ตอนนั้นเป็นแฟนกัน อ่า
Rolex ให้เหมือนกันรุ่นเดโทนาเหมือนกันนะคะเป็น
ค่ะ
Oyster Steel ค่ะราคาประมาณ สามแสนแปดหมื่น นะคะส่วนอีกหนึ่งเรือนค่ะเรือนที่สามเนี่ยเป็น Patek Philippe เป็น Nautilus ห้าเจ็ดหนึ่งสองนะคะราคาตอนนี้ก็ตอนนั้นเนี่ยซื้อมาล้านนิดๆตอนนี้อยู่ที่สองล้านแล้วอ่ะเป็นการลงทุนที่ได้กำไรนะคะ
อืม อ่า จริงนาฬิกา
ร้อยเปอร์เซ็นต์
มูลค่ามันขึ้น
เลยนะส่วนเรือนที่สี่ค่ะเป็น เอ พี Royal Oak Self Winding นะคะราคาประมาณ ห้าแสน ก็ซื้อเป็นของขวัญวันเกิดรวบยอดสองปีเลยนะคะส่วนเรือนที่ห้าก็เป็น เอ พี เหมือนกันนะคะเป็น Royal Oak เอ่อ Royal Oak นะคะ Self Winding Chronograph นะคะเป็นเรือนทองทั้งเรือนเลยราคาแรงมากนะคะเบาๆประมาณสามล้านบาท
โอ
โอ้โ
เป็นเรือนที่
้
ห
แพงที่สุดแต่ใส่แค่ห้าครั้งเพราะมันหนักเพราะทองทั้งเรือนไงและอาจจะกลัวเป็นรอยด้วยนะคะส่วนเรือนที่หกเนี่ยมากกี้ซื้อให้ตัวเองค่ะเป็น Rolex นะคะ Oyster ค่ะ ตัวนี้ราคาประมาณ สามแสนแปดหมื่น เองแต่มันใหญ่ไปมากกี้ใส่ไม่ได้ก็เลยเอามาให้หนุ่มป๊อกเออดีเหมือนกันนะ
อื
เออ
น่ารักนะส่วนเรือนที่เจ็ดเนี่ยเป็นเรือนที่พิเศษมากๆนะคะเพราะว่าได้สมบัติจากคุณพ่อสุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์นั่นเอง
ม ค่ะ
เป็น Rolex นะคะรุ่นเดทค่ะของประมาณ สามสิบ ปีที่แล้วความพิเศษคือตรงสีทองเนี่ยที่ไม่สามารถทำให้เหมือนกันได้ก็คือราคาตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านแต่จริงๆเป็นมูลค่าทางจิตใจมันประเมินค่าไม่ได้เรื่องสุดท้ายของคุณป๊อกนะคะก็เป็น Patek Philippe Nautilus เหมือนกันเป็นรุ่น ห้าเก้าแปดศูนย์ หนึ่ง อาร์ นะคะก็ราคาแพงที่สุดในชีวิตค่ะเมื่อกี้ว่าแพงแล้วนะสามล้านอันนี้
อืม
ห้าล้านแปด
โอ้โห
แต่ตอนนั้นน่ะซื้อมาแค่สองล้านแปดเองก็จริงๆแล้วคุณผู้ชมคะนาฬิกามันไม่ใช่แค่เครื่องบอกเวลามันเป็นเครื่องบอกว่าเราเป็นใครและที่สำคัญถ้าซื้อถูกรุ่นเนี่ยมันเพิ่มมูลค่าได้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนอีกหนึ่งสิ่งที่ซื้อง่ายขายคล่องกว่าพวกที่ดินเนาะ
ค่ะ อืม ใช่ถูกต้องซีดีรวมราคาแล้วค่ะก็เกือบห้าสิบล้าน
ค่ะ
ไม่ถึง
กันเลยทีเดียวอ่ะถ้ารวมราคาเพราะราคามันขึ้นไงคุณผู้ชมคะแต่สิ่งหนึ่งสำคัญมากๆนะคุณป๊อกคุณมากกี้
ไม่ ค่ะ
ไม่ได้ยืมเพื่อนมานะคะซื้อเอง
ว้าย
ดิฉันไม่เกี่ยวค่ะ
ซื้อเองเป็น
ต้องไม่
หมดเวลา
ของ
เกี่ยว
รายการปิดลงเลยดีกว่าค่ะ
ของตกทอด
ต้องไม่เกี่ยว
หมดเวลาแล้วค่ะ
เนาะ นี่เดี๋ยวจะไปคืนเพื่อนเหมือนกันในการยืมมา
แม่ต้องเป็นหลวงพ่ออะไรแขวนหลวงพ่ออะไร
แขวนแล้วแขวนแล้วดิฉันแขวนอยู่
แขวนให้มันถูกต้อง
ถูกต้องดิฉันมีหลวงพ่อแขวนอยู่นี่โอ
หลวงพ่อติ่ง ห้ลวงพ่อติ่ง
โอเคอะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาติดตามรายการดีๆแบบนี้ได้ใหม่ทุกวันเวลาเดิมแบบนี้นะคะวันนี้เราทั้งสามคนลาคุณผู้ชมไปละสวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ